นี่ผมก็อยู่กับพี่โป๊ะเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ว่าจะ ขี่รถไปซื้ออะไหล่กัน เพราะว่าเราได้ทำการแยกชิ้นส่วนรถ Mio เรียบร้อยแล้ว ถอดแค่เครื่องนะ หลักๆคือเครื่องนี่ถอดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ชุดข้อเหวี่ยงแล้วก็มีเสื้อสูบ
ก็คือ
เสื้อสูบนี้จะเอาไป
ควาน
คว้านเฉยๆไม่ได้ตีใหม่นะพี่นะ
ไม่ได้ไม่ตี
ปอกยังใช้ได้อยู่
มันยังได้อยู่
ส่วนข้อเนี่ยน่าจะเอาไปอัดก้านใหม่นะครับ เพราะว่าตัว
เราอัดเอา
อัดเอา ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดนี้น่าจะแพงครับ แต่ว่าต้องเอาไปทำที่นครพนม ก็ห่างจากบ้านพี่โปประมาณ 130กว่าโลนะครับโอเค
30 กว่าโล
ก็จะขี่คันนี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลย
บ๊ายบาย
คือถ้าไปตัวจังหวัดไอ้นครพนมจังหวัดใหญ่เขาก็มีอะไหล่ให้เลยเนาะพี่เนาะ
มีเป็นศูนย์ไง
เออวิบาก เครื่อง Honda ด้วย
เป็นศูนย์ยามาฮ่าเลย
เป็นศูนย์ยามาฮ่าด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ยามาฮ่าฮอนด้าของแค่นี้ครบ
ก็พอดีเลยก็ไป คว้านแล้วก็ไปอัดก้านใหม่ แล้วก็ไปดูอะไหล่ด้วย
ใช่
ไปดูอยู่ตรงนั้นจุดเดียวเลย
ที่เดียวครบ
ก็ถือโอกาสได้แวะเที่ยวด้วย <laughs> ดูน้ำโขง
แหมต้องของแถมของแถมปกติพี่ก็ไปอย่างนี้แหละ
<laughs>
พี่ก็ไปเที่ยว
มันเหมือนเราไปเล่นด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่เราไม่ได้ซีเรียสไง
Up here, we're free, bound only by frozen memories. Lost in time, racing all these broken dreams tonight, and we'll fly.
โอ้แดดแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ขานี่แทบไหม้เลย รถก็ว่าร้อนละ เจอแดดเข้าไปอีก ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน ตัวเมืองนะครับ แล้วก็เอาอะไหล่ไปทิ้งไว้ให้ร้านเขาทำเดี๋ยวพาพี่โป้ไปกินข้าวก่อน ทำไมเขาขี่โหดจังเลย ขี่ไปอย่างนี้เลยอะพี่ โอ้โห
รู้จัก
SR 400 Royal Enfield สวยว่ะ นี่ร้านอะไรร้านเหล้า
เดี๋ยวเรา
ร้านเหล้าร้านกาแฟ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม อลังการมากเลย อันนี้ก็คือพิซซ่าเวียดนามนะครับ โอ้ดูรีวิวมาตั้งนาน เพิ่งจะได้ลองว่าจะลองกินวันนี้นะครับ
นี่เราก็อยู่แถวเวียดนาม
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่เวียดนามใช่ไหมพี่โป๊
ใช่
ก็ระหว่างรอเอาอะไหล่ไปฝากให้เขาหรือเปลี่ยนก้านแล้วก็ คว้านตัวเสื้อสูบให้นะครับ ก็มาแวะกินข้าวกัน เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปเดินเล่นตรงริมโขงต่อข้างๆ พญานาคนะครับพ่นน้ำตรงนั้น โอเคเดี๋ยวกินข้าวแล้วครับ อลังการมาก โอเคครับ ก็ผมก็ซื้อกาแฟแล้วว่าจะไปนั่งจิบกาแฟชิวๆริมโขงซะหน่อย เฮ้ยเขาแต่ง
เป็นเทศกาล
รับปีใหม่นะนี่พี่เนาะ
เทศกาลงานไง
งานเขาเนาะพี่เนาะ
ใช่สวยเนี่ย
เออสวยว่ะ
สวย
เป็นสไตล์ไทยผสมกับเวียดนามนะมัน สวยสวย เออบ้านนี้ก็สวยพี่ เออ เดี๋ยวต้องหาที่ถ่ายรูปสวยๆซะละ หามุม
ไปผ่าน
โอ้โห
โมไฟ
And we'll
โอเคครับ ก็แวะเป็นที่สุดท้ายนะครับ ก่อนจะกลับเข้าไปที่อู่พี่โป้ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านท่าแร่นะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นบ้านโบราณที่เขาชอบมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ดู นี่ ก็จะเป็นตึกประมาณ2หลังได้นะครับ ตึก2หลังนี้ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ที่ว่าเด็ดเลยนะ มันจะมีร้านกาแฟข้างๆครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีเนี่ยเป็นร้านกาแฟนะครับ นั่งชิลๆได้ ตรงนี้ก็จอดมอไซค์ได้อยู่นะ ถ้าแบบมันยังไม่มีคนมาจอดนะครับ โอเค ก็อะไรก็ซื้อมา คิดว่าน่าจะครบหมดแล้วนะพี่เนาะ เพราะเราซ่อมเครื่องเฉยๆนะครับ เพื่อให้ขี่ได้ ซื้ออะไรที่นครพนมมาเรียบร้อย อันนี้ก็ชุดประเก็น อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย ซีนโชคใครเนี่ย อ้าวไม่เกี่ยว <laughs> ยัดได้นี่ก็แปลกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุด เสื้อสูบตัวเนี้ย เสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบที่ไป คว้านมา เฮ้ย ได้ตีปอกเลยนะครับ เพราะว่าตัว ปอกเนี่ยมันใช้คว้านไปแล้วประมาณ6ครั้งได้พี่โปว่านะ ก็เลยได้ตีปอกใหม่นะครับ ก็เป็นปอกเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้เป็นลูกแท้ของ Yamaha Mio115 เลย แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดข้อเหวี่ยงที่ไป อัดก้านมาใหม่ เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะพี่เนาะ ลูกปืนสองข้างคือสึกเรียบร้อยแล้ว ก้านก็เปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันอีกที อันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย ตัวนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนวาล์วใหม่ แล้วก็บดนะพี่เนาะ ก็สภาพก็สวยๆเลยครับดู สวยๆเลย <laughs> รถก็10 กว่าปีได้แล้วนะครับ Mio คันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกับรถคันนี้ต่อก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ